สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ vagunniachannel ในเกม Resident Evil 2 ในส่วนของเนื้อเรื่องของ Leon กันต่อใน part ที่สี่กันนะครับ โอเค โอ้ Leon เจ็บ อืม เดี๋ยว เปิดหีบก่อน อืม เก็บซะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะฮะว่ามียาเหลือแค่ไหน อืม ยายาแก้พิษมันเยอะเหลือเกิน โอ้สเปรย์มีน้อยมาก อืม ต้องเอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ ของหะไม่ค่อยมีเลย อืม สำรวจไปแล้วใช่ไหม part ที่แล้ว ไม่น่ามีแล้วนะ โอเค ไม่มีแล้วฮะ ลงลิฟต์ลงลิฟต์ลงลิฟต์อืม อ่ะ ผู้หญิงคนนี้จำได้จำได้ เอด้าเดียว เฮ้ยลบแล้วอือ
Leon,
ลีออน
that woman was...
ผู้หญิงคน นั้น
I have to talk to her.
ฉันอยากคุยกับเธอ เอาอืม เอด้าอยากคุยกับผู้หญิงคนนั้นนะฮะ อืม ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ โอเค ก็ผู้หญิงคนนั้นก็เป็นภรรยาของดรวิลเลียมเบอร์กินนะครับผมนะ อืม ก็เป็นแม่ของเชอร์รี่นั่นเอง อ่ะหนีไปนู่นละ อืม จะหนีไปไหนจ๊ะ ติง ติง อู้แมลงสาบแมลงสาบแตกแมลงสาบแตกรัง ติง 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 ชึบชึบชึบ อู้โอ้โหยิงแม่นมาก ปืนร่วงเลย ไม่ เนี่ย
Don't move.
อยากขยับ
You're the one who was with that cop, if I'm not mistaken.
อืม
Identify yourself. Ada? Ada Wong.
อ่า แนะนำตัวเองฮะ
Ada Wong.
เอดาวงเห รอ
I've heard that name before.
ฉันเคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน
Now I remember.
อ่า ตอนนี้ฉันจำได้แล้ว
One of the men from Chicago who came to assist the T-virus research used his girlfriend's name as his password.
อ๋อ ผู้หญิง ที่จะมาเอาทีไวรัสไปนั่นเองสินะ
Ada and John, I believe.
เอดา กับจอห์น
How did you know?
เธอรู้ได้ไงอ่ะ
Who are you?
เธอเป็นใครกันแน่
Annette Birkin. My husband is the man responsible for the creation of the T-Virus,
ชื่ออะไร คือ ไม่รู้ชื่ออะไรนะฮะจำไม่ได้เมื่อกี้พูด มาจะ
William Birkin.
อืม
What? John's dead. He became one of those zombies.
จอห์นตายไปแล้วโว้ย
My condolences.
เป็นซอมบี้อืม
And although I regret this, you will be joining him shortly. I won't let anyone take the G-Virus away from me.
แต่ภาคสมัยก่อน
G-Virus?
สมัย เพย์ สอง เนี่ย ก็ตลกเวลาโมเดลมันทำแล้วมันชอบแบบ
It's capable of creating the ultimate bioweapon.
อืม
Its potential is even greater than that of the T-Virus.
ขยับมือคือรู้ว่าอยากให้ มันมี movement นะแต่คือแบบ ถ้าแต่ก่อนอ่ะ
Then that must mean the creature in the police department is...
มันทำผมไม่ได้คิดอะไรแต่พอมาถึงเรายุค เพย์ สาม เพย์ สี่แล้วพอเรามาเล่นในเกมเก่าที
Precisely.
ผมก็รู้สึกแบบเออเฮ้ยเราผ่านในช่วงนั้นมาแล้วเราไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอว่าแบบ
My husband, William. And it's all Umbrella's fault.
ตัวละคร มันเหมือนแบบ ทำท่ามือแบบ
None of this would have happened if they hadn't tried to steal his research away from him.
นิ้วมัน สี่นิ้วติดกันอะไรเงี้ยแล้ว ทำเงี้ยแบมือฟึบฟึบอะไรเงี้ยเออก็ตลกในความนั่นของนั่นนะฮะผมโอเคก็ภรรยาของวิลเลียมเบอร์กินก็เล่าให้ฟังนะฮะว่าพวกหน่วยฮอกบุกเข้ามาที่เอ่อแลบนะฮะผมเพื่อมาเอาทีเวลาแล้วก็สั่งเก็บวิลเลียมเบอร์กินนะครับผมอืมนี่คือตามที่ผมจำได้นะ
This way. It's sheer perfection.
นี่คือไอ้ดรวิลเลียมเบอร์กินนั่นเอง
My precious G-Virus.
อืม
No one will ever take you away from me.
มาแล้ว
There he is.
อย่าเข้ามานะ
So you finally come. Doctor, we're here to collect the G-Virus sample.
ด็อกเตอร์เราต้องการทีเวลานั่นโทษที
Sorry,
พวก
but I won't just hand over my lab's.
ฉันให้ไม่ได้หรอกฮะนี่ไงให้ไม่ได้ก็ยิงแม่งไงอ้อ
You might hit the sample.
โอ้โหแต่โดนยิงปืนกลยังไม่ตาย อีกนะ
That's it, all right. Okay, let's move out.
โอเคเนี่ยแหละเอาไปเลย
William.
โอ้วิลเลียมที่รัก my darling
Oh, my. Hold on, darling.
รอเดี๋ยวนะ
I'm taking I'm taking care of that bullet wound first. Stay here.
อยู่นี่นะเดี๋ยวฉันไปเอายามาให้ผมเดามั่วไปงั้นแหละไม่รู้มันพูดว่าอะไรนะแต่ดรวิลเลียมกูไม่ไหวแล้ว
Alpha Team, have you retrieved the sample yet?
อืม
Affirmative. We'll be at the rendezvous point in one minute. Roger.
รออีกหนึ่งนาทีฉันจะไปรับอื้อฉีดยาครับดรวิลเลียมเลยกลายเป็นไฮแลนด์ไปนั่นเอง
Are you telling me that he injected the G-virus into his own body?
อืม
The G-virus has the ability to revitalize cellular functions.
ว้าว
What, what was that?
เอ้ยอะไรวะ
Something's wrong.
จะไป รู้เหรอมียังเกิด
Let's check it out.
ขึ้นเราไปเช็คดูสิอืม
Over there! Shoot! Eat this, you freak!
ยิงมันฆ่าฆ่าตายจังแล้ว
Stopping it! What is this thing?
อะไรวะเนี่ยเสร็จไปหนึ่งเอ้ยเสร็จไปสองเลยดิเร็วเข้าเออเหือยาแตกเลยครับทีไวรัสแตกเละสีม่วงก็คือทีไวรัสนะฮะอ่าไม่กินยาเพิ่มอีก
Hurry! What, what is this thing?
อะไรวะเนี่ยอืม
Fire!
ยิงแม่งเลยแล้วก็โดนตบอือ
You son of a...
สโนบิสย่าอ่ากระสุนหมดอ่าชะตามึงดับแล้วเออ และดูพวกนี้เองครับที่มันไปแพร่เชื้อให้เนี่ยเมืองและคูซิตี้นะผม เพราะ มันติด
So those rats were the carriers of the virus.
ยาพวกนี้แหละ <laughs> หนูติดยา
As a result of his virus-induced transmutation, William should have lost any prior memories he had as a human by now.
ซึ่งถ้าใครได้ เล่นในส่วน เดี๋ยวมันจะมี ช่วงเป็นอะไรนะโหมด Survival เนี่ย จะ มีฮอกคนหนึ่งเนี่ยที่รอดตายจากการถูกไทแลนด์
Even worse, every G-virus bioweapon, including William,
โจมตีนะผมแล้วก็
has the ability to implant embryos into other creatures and create offspring.
ได้ยาไวรัสเนี้ยกลับไปได้นะ ครับผม
No.
อ่ะอย่าเผลอเอด้าบอกอย่าเผลออื้อ อืม ตบเข้าไปหนึ่งที
Too bad.
แย่จัง ตบทีเดียวอยู่เลยเอด้าเรา โอ้มีเอกสารมีเหรียญ อันนี้คือเอด้าจะเก็บไม่ได้นะต่อให้เราเจอไอเทมก็ตามเพราะว่า อันนี้ต้องเป็นในส่วนของลีออนเป็นคนเก็บนะฮะ เอด้าเราจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวแหละเล่นได้แค่นี้แหละ ตึงตึง เออ อ้าเสียงเสียงเซ็กซี่มาก โอ้ย ตูก็หลับยาวเลย
Ada?
เอด้า ได้ยินเสียงเอด้าถึงกับตื่นเลยละ แต่กูยังเจ็บอยู่เลยโอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเอาไอ้นั่นมาด้วย อะไรอ่ะไอ้ อ่าที่หมุนวาล์วนะผมเพราะว่ามันต้องใช้ในการ หมุนวาล์วนั่นเอง ไอ้เราก็ลืมไปได้ไงวะเนี่ย พอเห็นตรงที่เอด้าวิ่งผมเลยนึกออกเลยไงอืม แล้วยังไม่รู้เลยจะรอดไปถึงฝั่งป่ะเพราะซอมบี้มันตื่น ไม่อยากใช้ปืนกระสุนให้เปลืองเท่าไหร่เพราะว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าที่เนี่ยมันจะมีกระสุนให้แค่ไหนไง ไม่รู้ให้คุ้มกับที่เรายิงไปป่ะเพราะเดี๋ยวซอมบี้จะตื่น ตึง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  อย่าฟื้นนะเว้ย เนี่ยนะผมลองสำรวจ มองอะไรไม่เห็นครับอืม อันนี้จะมีเหรียญอันหนึ่งอ่า แล้วก็นี่น่าจะเป็นกระสุนปืนอ่าลูกซองแจ่มมากเลยขอบคุณอย่างยิ่ง เฮ้ยแมงมุมอุ้ย เพราะอ๋อต้องต้องหลังจากที่เราทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วมั้งมันถึงจะมีไอ้นั่นมาฮะอะไรนะ อะไรซอมบี้ตอนนี้มีแค่แมงมุมไปก่อนและแมงมุมเราก็ไม่ยิงด้วยครับเปลืองครับ เดี๋ยวเราเน้นหนีไปก่อนดีกว่า โอ้โห จำได้ว่ามีอีกตัวอ่า เดี๋ยวเราใส่นี่ไปก่อนฮะอันนึงแล้วเดี๋ยวค่อยมาเอาอีกอันนึงสีทองที่อยู่ข้างในนั้น เอออุ้ยจู่โจมอย่างไว ไปแล้วโว้ย เห็นไหมฮะวิ่งมาจู่โจมอย่างไวเลย อ้าวอ้าวอ้าวปิดแบบเอ็กโคมากตึงตึงตึง อ่าแล้วก็หมุนวาว เงื้อ โอเค กระสุนลูกซอง เก็บมา แล้วก็หมุนนี่กลับไป เอื้อ อืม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  เดี๋ยวผมกินยาก่อนดีกว่า แล้วก็เอานี่มาผสมกันทีหลัง ตึงตึง โอเคผสมกันแล้ว ที่เซฟไม่ต้องเอาไปหรอกอืม เอาละครับเราจะเจอกับ ตัวอีกตัวหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นตัวที่เรียกว่า ง่ายมั้ง <laughs> จะพูดว่าง่ายดีไหมเนี่ย อืมเอดาก็ยิงตัวอะไรไม่รู้เอดา อืมยิงเข้าไปเธอยิงอะไรอ่ะอืมอ่ะเอ๋เฮ้ยโอ้โหเห็นแล้วเข้าใจแล้วเธอยิงอะไร โอ้ย กระเดมานี่เลยเฮ้ย โกยเทโยม ภาพอาจจะกระตุกหน่อยนะต้องขอโทษด้วยอืม รอมันกิน กินมา กินเร็วกินเร็วกินเร็ว กินเลย กิน ดีมาก อืม กินทีชะตาเองกระดาบไอ้เค อืม หน้าบนหายเลย <laughs> ใครมาเลี้ยงจระเข้ในท่ออย่างงี้วะ <laughs> ท่อทิ้งขยะ เออ จระเข้มันอยู่ได้ไงวะ อยู่ในท่อทิ้งขยะ งงอยู่เนี่ย อืม โอ้โห เอาหมึกมาทำไม นึกว่ากระสุน หมักหอย อืม ไม่มี ฮึบ โอ้ยเจ็บ
Leon.
<sighs> This bullet wound isn't making things any easier.
ไม่เป็นไร
Quiet, Leon.
ทำไมลี ออน
I'll patch you up.
อืม เดี๋ยวฉันช่วยเธอเอง นี่ แล้วเธอไปเอาผ้ามาจากไหนวะ เนี่ยผ้าตรงนี้ เลยเนี่ย
That's two I owe you.
อืม
Don't mention it.
อย่าคิดมากเลย พระเอกไม่เจ็บมากหรอก แค่คันๆ
I just found out. John's dead.
What?
ฉันเจอแล้วอะแต่จอนตายอะไรนะ
Never mind.
ไม่มีอะไร
Let's just get out of here. The sooner the better.
รีบไปจากที่กันดีกว่า อืม อย่า อย่าหันบั้นท้ายให้ลีออน เดี๋ยวลีออนเกิดอาการ <laughs> โอเค มา แล้วก็มาเก็บเอกสารตรงนี้ แล้วก็เหรียญทอง อืม จึ๊บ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  แล้วก็ต้องให้พัดลมหยุดทำงานครับ อืม โอเค let's go ไปกันเถอะเอด้า อืม แมลงสาบอีกแล้ว อ้าว ไม่มีอ่ะ กำลังหนีแมลงสาบไว้ก่อนเลย คราวนี้จะเป็นแมงมุมหรือซอมบี้วะ น่าจะเป็นซอมบี้ นี่ไงซอมบี้ นอนแผ่หลา เออ ไปเถอะ กูไม่อยู่หรอก ไม่ได้แดก ยาว เอ้ย อย่า อย่า อย่านะ อ้าวโถยไม่มุลบไม่ลงมุม ต้องหันหน้าเข้าขนาดนั้นเลยเหรอ เอาละ อืม ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว เอ๊ะ จำได้ว่าตรงนี้ เออ เจอแค่มือก่อนนะ เออ เจอแค่มือก่อน อืม มันต้องมีของอะไรให้ตรงนี้สิ มีไหม มีไหม ไม่มีเหรอ อะไรวะ อืม ไม่มีเลยอ่ะ มันล็อก ต้องเปิดพลังงาน อืม เปิดพลังงานตรงนี้ฮะ รู้สึกจะเป็นอันนี้ใช่ไหม เออ อันนี้แหละ ที่มือมันโผล่ โผล่เข้ามา จะเฮ้ย นี่นะ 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 เอด้าช่วยยิงหน่อยดิ เอด้า อิส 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 อาจะ นี่นะ อืม หลวงอยู่นั่นแหละ เอด้ายิงอย่างรัวเลยปั๊บ เออ เจ็บ มันไปหรือยัง โอเค มันคงไปแล้ว รีโหลดกระสุน อันนี้กุญแจอะไรวะ จำไม่ได้นะ กุญแจนี้มันไม่ทำอะไรนะ ผมจำได้ว่ามัน มันต้องเอาไปใช้อะไรสักอย่างนึงอะ แต่ไม่จำเป็นนะฮะ หมายถึงแบบไม่จำเป็นกับเนื้อเรื่อง เออ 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 เอ้ย โถย อืม นั่นแหละ เอด้า ช่วยยิง ช่วยยิงแล้ว เอด้า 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 เอ้ย เออ เอด้า มันตายยัง ยังนี่ว่าปะโถ อืม เอายิงดิ ยิงสิครับปะโถ เฮ้ย ต้องรอ ต้องรอ มัน มัน ไอ้นั่นไปหน่อย อืม เอด้า ช่วยยิงเร็ว เออ โห ทีนี้ไม่ช่วยยิง เอาลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เร็ว ลุกขึ้นมาสิ เออ อ่ะ ยิง เออ งานดี อ่า อันนี้มันตายยังวะ อ่า นี่มัน ที่ประกอบช็อตกันนี่ว่าใช่ปะ นั่นแหละ แจ๋วมาก ไปเร็ว ได้ช็อตกันแรงขึ้นนะฮะอันนี้ โหแล้วดูเพลงมัน หล่อชิบหาย อ่าอ่าล่อล่อถอย เอด้านั่นแหละเอด้ายิงมันเลยยิงเอา ไม่ยิงต่อนะจ๊ะ ยิงเร็ว ช่วยกันนั่นแหละนั่นแหละเออ อ่ะยิง ยิงสิจ๊ะ ปะโถอ่ะนั่นแหละเออเออ อ่ะยิงอืมแขนขาดเลย อืม ล่อมาอ่ะยิงยิงนั่นแหละ อ๋อเราต้องยิงก่อนหนึ่งนัดเหรอเธอถึงจะยิงอ่ะ มันไม่ใช่รูปแบบคำสั่งให้ยิงนะ เอ้ยทำไมเสียงมันเหมือนมีสองวะ เสียงมันเหมือนมีสองเลยนะฮะ เดี๋ยวลองดูก่อน อ๋อได้ไงเอด้าช่วยด้วย อืมนั่นแหละนั่นแหละแจ๋วมากเอด้า โหสุดยอดเลยเอด้า เธอนี่สุโกยมาก <laughs> เกี่ยวไปแล้วไง ผสมก่อน ไม่น่ามีแล้วนะเออโอเคไม่มี ตึงตึงตึง อ่ามียาเก็บให้หมด ของอย่างนี้มันสำคัญ กับชีวิตและทรัพย์สิน แม็กนมแม็กนัมเก็บมา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอ save ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องสู้กับไอ้เจ้าไทแลนด์ละ ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์วิลเลียมนะฮะอืม แล้วอันนี้มันไว้ใช้อันไหนอะจำไม่ได้อะ อืม ตอนนี้มีอะไรงัดมาให้หมดก่อนอะ save ก่อนด้วยกันตาย โอเค save อันนี้ เอาไปให้หมดอะแมกโนแมกนัมอะหยิบไปให้หมดเลยครับ อืม ลูกซองเหรอ ไม่ต้องหรอกมั้ง โหเอาไปแค่นี้ มันต้องวัดกันไปข้างเลยอะตายก็แค่โหลดใหม่ แค่นั้น เอ๊ะแต่ล็อกเกอร์นี้มัน ไม่ทำอะไรอะ งงอยู่เนี่ยไอ้ล็อกเกอร์เนี้ยไม่ทำอะไรเนี่ย อืม ไม่ใช่ทางนี้แฮะ เตรียมเลยครับ ตรงอันนี้ครับ กุญแจรู้สึกว่าต้องเอาจากในนี้ก่อนปะ อืม เอาละครับ ใกล้แล้ว นี่ไง กุญแจ อืม โอ้โห เสียงลมมา จึ๊บจึ๊บจึ๊บ ใส่เข้าไป แล้วกด yes ติ้ง ติ้ง แล้วความซวยจะมาเยือน <laughs> นี่คือสัญญาณแห่งความซวย เราจะลงไปห้องแลบนะครับผม ห้องแลบใต้ดินของพวกอัมเบร่า อืม part หน้าก็น่าจะจบของลีออนแล้วนะครับผม แคบีนี่ผมรู้สึกยากกว่า บีในเรื่องมันจะยากกว่าเพราะมีดรจีมาขวางตลอด เอื้อโดนทะลุไส้ โดนโจมตี เอด้า
Ada! Ada! Can you hear me?
เอด้าได้ยิน เปล่า
Come on, snap out of it!
ตอบน้อย อ่า สรุปเราต้องไปสู้นะครับ กูไม่อยากสู้เลยให้ตายเลย อ๋อโอ ฮึบ เจ้าอุ้ยไข่ปลานักเลง นักเลงหัวไม้ เนี่ยนะดรวิลเลียม พัฒนาเป็นขั้นสองแล้ว ถ้าเป็นในส่วนของแคร์บีรู้สึก จะเป็นร่างสามนะ ร่างมันจะโหดกว่านี้ อืม อันนี้เวอร์ชันยังไม่ค่อยเท่าไหร่ มั้งนะ อืม เฮ้ยโอ้ เออ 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 แมกนัมสักนิด เอ้ยเชี่ยโดนปะเนี่ย อืม อืมอ้าโอ้ อู้อู้กูโอ้เออ อย่าโอ้โอ้ โอ้โอ้ยมองไม่เห็นนะ อืม เออ โอ้ ไปแล้วจ้า เออ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันยังไม่ตายใช่ไหม อ่ารู้ด้วยกูรู้ด้วยว่ามึงยังไม่ตาย มา come on ยัง ยังเออยังยัง เออ เออคุณรู้มันก็ยังไม่ตายหรอกกูไปแล้ว ไปแล้วเอดาช่วยด้วยเขามันรังแกหนูโอ้ย นี่แค่ร่างนี้ยังไม่โหดนะถ้าเป็นอีกร่างด็อกเตอร์จีมีทั้งหมดห้าร่างซึ่งร่างแรกคือไอ้ร่างที่แบบเป็นหัวเมื่อกี้เป็นหัวด็อกเตอร์วิลเลียมเลยซึ่งถ้าเล่นในแคร์นี่ก็จะเจอร่างสองคือร่างที่เราสู้เมื่อกี้ร่างสามจะเป็นเหมือนแบบ เปิดแหวกนะมันหน้าอกมันจะแหวกแหวกแบบมีสี่แขนนะครับผมนะ
Don't die on me, Ada. Come on!
ร่างสี่คือไอ หมาเป็นเวอร์ชันหมาร่างห้าก็อยู่ในรางรถไฟตัวโคตรเบ้อเร่อเลยครับ
Wake up! Come on!
เป็นไทแลนด์ที่มีร่างฟอร์มนี้ที่สุดแล้ว ร่างของด็อกเตอร์จีอ่ะ เยอะมาก พัฒนาไม่รู้จะจบนะฮะ ภาคของไทแลนด์ในภาคหนึ่งนี่คือประมาณว่าขี้ๆไปเลยเพราะมันมีอยู่ร่างเดียว แต่เขาบอกว่าไอ้นั่นนะคือเขาไม่ให้เรียกเขาว่าบางเขาจะ เรียกกันว่าไทแลนด์นะครับเพราะว่าเขาจะเรียกว่าไอ้ด็อกเตอร์วิลเลียมไปเลยด็อกเตอร์วิลเลียมร่างหนึ่งร่างสองสามสี่เพราะว่าไทแลนด์จะเป็นอีกตัวหนึ่งคือไอ้
Welcome back. Hey, take it easy. We're inside Umbrella's secret lab.
มิสเตอร์จีที่ ใส่ชุดเขียวๆเนี่ยนั่นแหละจะ
I'll go find something to treat that wound, so just rest here in the meantime.
เรียกว่าไทแลนด์นะฮะ นั่นแหละคือไทแลนด์ อืม
But I'll only slow you down with these injuries. Go, go. Save yourself.
อะไรครับโกโก้อะไรเมื่อกี้
I told you, it's my job to look after you.
ฉันบอกเธอแล้วไงนี่มันเป็นอาชีพของฉันที่ต้องต้องดูแลเธอก็คือเป็นตำรวจต้องดูแลประชาชนนั่นเอง
You'll be in danger if you stay with me. I know I've only known you for a short period of time, but I really enjoy being with you.
I...
I know I'm not capable of caring about anyone, but I don't want to lose you.
We're leaving this place together. Wait here for me. I'll be right back.
เราอยู่นี่นะเดี๋ยวฉันจะกลับมาอ๋อไม่อยากสูญเสียอีกแหม จ้า เดี๋ยวนะเก็บอะไรเก็บให้หมดก่อนทีเดียวอ่ากระสุนแมกนัมเก็บมาแล้วเดี๋ยวเราต้องไว้ใช้แน่นอนครับกระสุนลูกซองเยี่ยมมากแปลวแปลวแปลว อืม ผสมซะ ตอนนี้ ถือว่า มีกระสุนพอที่เราจะไปลบได้เลยนะครับเนี่ย แต่ผมจะ save ก่อนไว้ลุยกันใน part หน้าละกันนะจ๊ะ ติ๊ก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 ตึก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  โอเคครับเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Resident Evil 2 Leon part ที่ สี่ ไว้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับผมรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็ไลค์แชร์ไปให้เพื่อนๆให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้ากับ Leon part ที่ ห้า นะคิดว่า part หน้าจะเป็น part สุดท้ายกับเรื่องของ Leon แล้วก็เดี๋ยวจะไปต่อในส่วนของ Claire B นั่นเองนะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะครับ